ไขข้อสงสัย สิบ ภาควิชาวิศวะบางมดเรียนอะไรกันบ้าง อี พี หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มจธกันเลย กับภาควิชาแรก วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมโยธาคือสาขาหลักสาขาหนึ่งของงานวิศวกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการออกแบบ วางแผน ก่อสร้าง และบำรุงรักษาสิ่งก่อสร้างทุกชนิด ในระดับปริญญาตรี จะเปิดสอนทั้งหลักสูตรปกติและหลักสูตรนานาชาติ ซึ่งเนื้อหาจะครอบคลุมทั้งในสาขาวิศวกรรมโครงสร้าง สำรวจ เทคนิคธรณี ขนส่ง ทรัพยากรน้ำ และบริหารงานก่อสร้าง ภาควิชาต่อมาคือวิศวกรรมเครื่องมือและวัสดุ แบ่งออกเป็นวิศวกรรมเครื่องมือ เรียนเกี่ยวกับการออกแบบและการพัฒนาเครื่องมือที่นำมาใช้สำหรับสร้างผลิตภัณฑ์ในภาคอุตสาหกรรมให้มีคุณภาพ ผลิตได้ทันเวลาและต้นทุนการผลิตต่ำ วิศวกรรมวัสดุ เรียนเกี่ยวกับการเลือกใช้วัสดุวิศวกรรมประเภทต่างๆ ให้สอดคล้องกับกระบวนการผลิต และวิศวกรรมการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และอากาศยานสมัยใหม่ เรียนเกี่ยวกับการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และอากาศยานทั้งการออกแบบ การประกอบชิ้นส่วนและการควบคุมการผลิต เป็นต้น ถัดมาคือวิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมเครื่องกลเป็นหนึ่งในสาขาหลักของวิศวกรรมศาสตร์ โดยภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมจธ เป็นหนึ่งในภาควิชาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เปิดสอนมาแล้วกว่า หกสิบ ปี เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์และการออกแบบระบบเชิงกล ทั้งด้านเครื่องจักร ระบบความร้อนและของไหล รวมถึงโรงไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ หุ่นยนต์ อากาศยาน และอุปกรณ์การแพทย์ แบ่งออกเป็นสองหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล และหลักสูตรวิศวกรรมยานยนต์ ซึ่งเน้นด้านการออกแบบและพัฒนายานพาหนะชนิดต่างๆ วิศวกรรมไฟฟ้า มีสองหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรปกติ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับการออกแบบ การติดตั้ง การควบคุม และการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า และหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กำลังและพลังงาน ซึ่งจะเน้นด้านการนำความรู้ด้านระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กำลังและพลังงาน มาบูรณาการเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะด้าน episode หน้าจะมีภาควิชาไหนบ้าง อย่าลืมกดติดตามมดมีเกียร์ทุกช่องทาง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย